สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมหัดเป็นไก่นะครับ คลิปนี้เราก็จะมารีวิวตัว buff ตัวสุดท้ายนะครับที่ได้รับการ buff มาเมื่อ ช่วงวันที่ 1 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจว่าวันที่เท่าไหร่เอาเป็นว่าตัว buff ตัวสุดท้ายใน 4 ตัวที่ได้รับ buff ล่าสุดนะครับตัวนี้ก็มีชื่อว่าบูเล่นะครับเป็นตัวละครสายโล่สีแดง legend นะครับเรียกได้ว่า buff มาก็ไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับก่อนหน้านี้ก่อน buff เนี่ยมันก็เป็นตัวละครที่เล่นยากอยู่แล้วเพราะว่าตัวมันไม่ได้มี damage แล้วก็ไม่ได้ move ธง ไปกลับได้นะครับบางทีเรา move ไปธงข้างหลังเนี่ยกว่าจะเดินถึงนะครับแล้วก็หลักๆเนี่ยผมว่า damage นะครับเมื่อก่อนมันก็ไม่มี damage ตอนนี้ก็ไม่มีเหมือนเดิมนะครับบูเล่มันเป็นโล่แนวป่วนมากกว่านะถ้าให้ผมเทียบก็น่าจะอารมณ์ประมาณ เทโบนะครับผมอารมณ์เดียวกันก็คือไม่มี damage แต่เน้นป่วนนะครับซึ่งใน meta นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าโล่ไม่มี damage เนี่ยเล่นค่อนข้างยากนะครับเพราะแต่ละตัวมันถึกมากๆนะครับแล้วก็ดึงธงเหนียวด้วยเพราะฉะนั้นบูเล่ผมว่า buff มามันก็ยังคงเล่นยากนะครับโอเคทีนี้เราจะมาดูกันว่ามัน buff อะไรกันบ้างนะครับ skill 1เนี่ยเหมือนจะปรับให้แอนิเมชันไวขึ้นนะครับแล้วก็ลด cooldown นิดหน่อยส่วน skill 2ก็เช่นกันนะครับลด cooldown แล้วก็ปรับให้แอนิเมชันใช้ได้นานขึ้นแล้วก็ไวยิ่งขึ้นนะครับส่วน trait ของบูเล่นะครับก็จะมีที่เพิ่มเข้ามาก็คือ เติมเกจ 150% เมื่อไม่มีเพื่อนในธงของตัวเองนะครับแล้วก็กันสถานะนะครับตัวนี้จะเก่งเมื่อยืนคนเดียวนะครับแต่จริงๆก็ไม่ได้เก่งมากนะครับแล้วก็มีเพิ่ม cooldown skill 50% เมื่อเคาน์เตอร์สำเร็จนะครับบอกเลยว่าตัวนี้จะเน้นเคาน์เตอร์จัดๆเลยนะครับส่วนอื่นเนี่ยผมว่าไม่ได้โดดเด่นมากนะครับเอาเป็นว่าดูเฉยๆก็พอไม่ต้องไปเล่นตามนะครับตัวนี้ก็เหรียญที่แนะนำก็จะเป็นบาโทนะครับเพราะว่าบูเล่อย่างที่บอกไปนะครับมันเป็นตัวละครที่ต้องเน้น skill 2นะครับซึ่งบาโทเป็นเหรียญที่ดีที่สุดในสายโล่ที่ใช้ skill 2แล้วนะครับบอกเลยว่าดีมากๆนะครับจริงๆเหรียญเซตนี้เอาไปใส่กับคุซันใส่กับแซทเทิลมันจะขี้โกงมากนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะเอามาใส่กับบูเล่นะครับ โอเคก่อนที่เราจะไปรับชมใน gameplay ของบูเล่นะครับก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์อย่าง Zombie Rush ด้วยนะครับหากใครกำลังนึกถึง ID ดองเพชรก็ต้องนึกถึง Zombie Rush นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชม gameplay ของชาร์ลอตบูเล่ได้เลยแล้วกันนะครับ และสำหรับใครที่อยากมี ID ดองเพชรไว้เก็บเพชรยาวๆนะครับก็ต้องนนช็อปเลยนะครับใครสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่นนช็อปเลยนะครับ บูเล่เนี่ยผมก็ต้องออกตัวเหมือนคลิปเวอร์โก้เลยนะครับก็คือคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะเล่นได้ไม่ดีมากนะครับคิดซะว่าดูฉีก meta แล้วกันนะผมจะพยายามเล่นออกมาให้ดีที่สุดนะครับสำหรับตัวละคร2ตัวนี้นะครับ ก็บูเล่เนี่ย ปรับมาผมว่ามันก็ยังเล่นยากเพราะว่ามันไม่มี damage นะครับ คือพอมันไม่มี damage เนี่ยมันจะกันสายวิ่งแล้วก็สู้กับสายหมัดไม่ได้นะโล่ใน meta นี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำมาเพื่อการสายวิ่งแล้วนะครับ มันต้องทำมาแล้วรับมือกับสายหมัดได้ด้วยนะ อย่างแซทเทิลเนี่ยถึงมันไม่มี damage เนี่ยแต่ว่าหมัดก็ฆ่ามันยากนะครับ แต่ว่าบูเล่เนี่ยหมัดก็ไม่ได้ฆ่ามันยากมากนะครับ แต่ว่า มันก็รับมือวิ่งได้ดีจริงนั่นแหละนะครับ โอเค ก็บูเล่นะครับ วิธีการตั้งกระจกก็คือตีปกติค้างนะครับ จะเป็นการวางกระจกไปด้านหน้านะครับ ซึ่งกระจกเนี่ยเราสามารถ warp มาได้โดยการกด skill 1นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งกระจกผิดที่หรือว่าลืมตัวเนี่ยเราจะ warp มาที่กระจกเท่านั้นนะครับ มันไม่สามารถเลือกธงได้เหมือนพวกแซทเทิลงูนะครับ นี่ไงโอเค ก็ ระวังนิดนึงครับ ผมลืมตัวประจำไอ้วางกระจกแล้ว warp ผิดเนี่ยเคาน์เตอร์ โอ้โหเรียบร้อยนะครับเคาน์เตอร์วืด ถ้าเคาน์เตอร์วืดเนี่ยโอกาสรอดสูงมากครับ เอ้ยไม่ใช่สูง โอกาสรอดต่ำมากนะครับ คือ ความเก่งของมันอยู่ที่เคาน์เตอร์เลยนะครับ เพราะว่ามันจะส่งศัตรูกลับบ้านเก่านะครับ แล้วก็เพิ่ม cooldown skill ศัตรูนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงจัง แรงจัง แต่เราก็ถึงนะเนี่ย ไม่ตายนะครับ เฮ้ย ตีเคาน์เตอร์ โดน โดน โดนสองตัวเลยนะครับ ไปกลับบ้านเก่าไปนู่นเลยนะครับ แล้วโดนติดบล็อกธงด้วยนะเนี่ย ถ้าเป็นสายวิ่งที่ไม่กันสถานะเนี่ย อย่างโรเจอร์เนี่ยโดนบล็อกธงจบเลยนะครับ ดึงธงไม่ได้เลยตานั้น ไปอีกรอบ <laughs> เออ เนี่ยมันก็ปั่นดีนะครับ ตัวนี้ไม่มี damage แต่ว่าเน้นปั่นประสาทคู่ต่อสู้เอานะครับ เนี่ยผมตั้งไว้ตรงนี้นะ กระจก ก็เดี๋ยวดูกันว่าผมจะลืมตัวหรือเปล่านะ ผมบอกเลยว่าผมลืมตัวบ่อยมากนะครับ คือจะกดแบบ skill 1เพื่อไปกันธงแต่ warp ไปกระจกนะครับ พอดีแบบเล่นตัวละคร warp เลือกธงบ่อยเกินนะครับ ลืมตัว เออ ไอ้นี่มันก็สู้กับเขาอยู่ได้นะครับ มาโก้แล้วสู้ได้ด้วยนะเนี่ย <laughs> สู้กับแซทเทิลเออ นายเก่งว่ะเพื่อน เฮ้ยแซทเทิล นี่กลับบ้านเก่าไป <laughs> เนี่ยเราสู้ไม่ได้แต่เราทำให้เขาไม่ได้สู้กับเรานะครับ เออ นี่เขาเรียกว่าวิธีการสู้รบแบบสันตินะครับ นั่นไงผมว่าแล้วผมต้อง warp ผิดเนี่ยผม warp มาธงนี้นะครับ เมื่อกี้จะกันโรเจอร์หน่อย เฮ้ยสองตัวเลยอ่ะใจเย็นดิ เฮ้ยแซทเทิลมันกลับมาแล้วว่ะ เมื่อกี้ มันโดนส่งกลับบ้านเก่านะครับ อีกรอบก็ได้นะเพื่อน ไม่ติดนะ warp ไม่ได้นะบอกเลย รอบนี้ เสียธงนะระวังนะ รอมัน skill 1ครับ เฮ้ย โอ้ย กดเคาน์เตอร์ไม่ติด ยื้อครับ ยื้อยื้อนี่ไง โอเค เฮ้ย มาโก้ยังไม่ตายอีกเหรอเอาเรื่องเกินเพื่อน เอา skill 1อีกแล้วกด skill 2ไป กลับไปเริ่มมาใหม่นะเพื่อนนะ <laughs> เนี่ยมันก็ปั่นดีนะครับ ดูขำๆเอาแล้วกันนะสองคลิปนี้ก็อย่าเอาไปเล่นเลยนะครับ มันไม่ได้เล่นง่ายอย่างที่คิดนะครับ มันเล่นยากนะครับ โอเค กลับมาตรงนี้ได้ ก็ตั้งเคาน์เตอร์รอ มีใครตีไหม ตี ตี นั่นไง โอเค คุซันกลับบ้านเก่านะครับ <laughs> โอเค ด่านแรกก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับบูเล่บอกเลยว่า ปั่นประสาทคู่ต่อสู้ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเอามาเล่นจริงจังเนี่ยโดนด่านะครับผม โอเค เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมด่านต่อไปแล้วกันนะครับผมสำหรับชาร์ลอตบูเล่ ก็เป็นตัวละครที่ <laughs> ด้วยความที่มันเป็นตัวละครที่ไม่มี damage นะครับ แต้มมันจะน่าเกลียดนิดนึง เพราะว่าตัวมันตอนเราทำการ warp ใส่ศัตรูเนี่ยมันไม่ได้แต้มนะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับ มันเหมือนตอนเล่นซันจิแล้วดึงแต่ธงไอซันจิโซบะนะครับ แต้มน่าเกลียดมากนะครับ ทั้งๆที่แบบ ปวดศัตรูนะครับเนี่ยมันน่าน้อยใจนะครับ คือแค่ไม่มี damage ก็กลายเป็นที่สุดท้ายนะครับ โอ้โห จบละจบละ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ก็ ดูเอาเพลินนะครับ คลิปนี้อย่าไปเล่นตามผมนะ ดูเฉยๆก็พอ แต่ผมว่ามือใหม่ไม่น่ามีหรอกตัวนี้ ตัวมันไม่ค่อยมาบ่อยด้วยนะครับ เวล100เนี่ยยิ่งหายากเลยนะ ตัวมันก็ไม่น่าจะมีใครปั้นเป็น main ด้วยนะครับ ไม่น่ามี ไม่มีหรอก ผมว่าไม่มีหรอก ทั้งเกมนี้ไม่น่ามีนะครับ โอเค เราน่าจะเติมธงก่อน เฮ้ย นามิมา เราต้องไปกันนะครับ เดี๋ยวค่อย warp กลับมาเติมนะ โบไหวปะนะ ไหวดิ สวย โอเค เราเติมธงนี้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อย warp กลับไป หรือเราขึ้นบนดี ดูก่อนละกันนะครับ ไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบ เล่นสายโล่แบบจ๋าๆแบบนี้เรายิ่งต้องยืนเติมเกจเยอะๆนะครับ มันจะ save ให้ทีมเราเล่นง่ายขึ้นนะ โอเค เฮ้ย ไข่ปะนะ กลับมาเลยนะครับ อ๋อ แซทเทิร์นทีมเรานะปะโถเฮ้ย แล้วธงนู้นมันมาเลย โถเอ้ย โอ้โห มันได้ปะเนี่ย ผมตั้งเคาน์เตอร์ก่อนแล้วกัน ถ้าเราเคาน์เตอร์ไม่สำเร็จมันก็ยังส่งกลับนะ แต่ว่าไม่รี cooldown ครับ ไปเลย ไปเลย <laughs> ไปนู่นเลยนะครับ โอ้โห กดสติกเกอร์เลย เป็นไง โดนนะครับ โดนส่งกลับบ้านเก่า โอเค ธงกลาง เอาฟรีไปแล้วนะครับ งั้นเติมเกจธงนี้ก่อน ไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบ รีบขึ้นไปก็ทำอะไรไม่ได้ครับ damage ไม่มี ตั้งกระจกไว้ตรงนี้กัน โอเค คือแบบเราจะได้แบบลงมาแล้วใกล้ทั้งธงหนึ่งแล้วก็ธงสองนะครับ ถ้าเราตั้งธงใดธงหนึ่งมันจะไกลไปนะ เคาน์เตอร์เลย ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนใครเลย โอเค อย่างน้อยก็ล้มในธงก็ยังดีนะครับ เฮ้ย โอ้โห ผมจะกันยังไงล่ะเนี่ยเอ้ย โอเค แซทเทิร์นมาแล้ว ถอยเลยครับถ้างั้น ไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย ชึบ เฮ้ย ธงล่างโดน ผมไม่มีเคาน์เตอร์ว่ะ ไม่มีเคาน์เตอร์ ช่วยตีกัน นี่ไง ตี ตี โอเค ทันอยู่นะครับ ลูฟี่ออกธง ลูฟี่ออกธง <coughs> เดี๋ยวผมไม่กัน knockback ไม่ใช่อะไร มันมานี่ไปเนี่ย โอ้โห ไปนู่นเลยนะครับ สวยละ แล้วเคาน์เตอร์ผมพลาดไปแล้วนะครับ ไม่น่ากันได้ว่ะธงนั้นผมเติมเกจธงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันมาหล่อยธงนะ เสียธงเดียวดีกว่าเสีย2นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็มี3ธงอยู่นะครับ ลูฟี่สวยดึงคืนได้ด้วยเดี๋ยวเรากลับไปรอบนี้ เรามีกระจกตรงนี้แล้วไม่ต้องห่วงนะครับธงนี้ เข้าธงก่อน โอเคมาแล้ว เติมเกจไปครับชิวๆเอาปะล่ะเอาปะล่ะอยากกลับบ้านเก่าไหมล่ะน้อง นี่ไงไปเลยนะครับกลับมาแล้วใครเนี่ยโอ้โหลูฟี่ผมกันไม่ได้ กันไม่ได้ช่วยด้วยเพื่อนโอ้ผมกันไม่ได้อุ้ยสวย สวยเลย สวยเลยตั้งเคาน์เตอร์รอฮัดชืบ โอเคสำหรับด่านที่2ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับบูเล่เป็นไง ส่งกลับบ้านกันรัวๆเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าไม่มี damage นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมด่านสุดท้ายสำหรับบูเล่แล้วกันนะครับ ด่านสุดท้ายสำหรับบูเล่นะครับเราก็อยู่ในด่าน X-Head นะครับบอกเลยว่าด่านนี้เราไม่น่าจะเล่นง่ายเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามัน warp ไป warp มาไม่ได้นะถ้าเราตั้งไว้ธงบ้านแล้วเรา warp ไปธงบ้านเนี่ยเราต้องเดินกลับมาใหม่เลยนะครับค่อนข้างที่จะเสียเวลาเลยทีเดียวแต่ว่า ยังดีที่สามารถ warp ได้เหมือนจะเป็นโล่ตัวแรกในเกมเลยนะครับที่ warp ได้แต่ว่าเงื่อนไขการ warp ก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ แต่เสียดายนะตัวมัน เล่นสนุกนะแต่มันเล่นไม่ได้นะครับ เสียดายเสียดายถึงมันจะไม่มี damage แต่ผมว่ามันป่วนดีนะครับ เอาไปเล่นจริงๆเนี่ยเหนื่อยนะครับ แล้วก็โมเดลไม่เท่ด้วยอันนี้แหละสำคัญเลยนะถ้าโมเดลเท่ผมก็ยังจะฝืนเล่นได้ <laughs> เชียร์ตั้งกระจกไว้ก่อนนะครับ ไม่น่ามีใครมานะเขาไม่มีตัว warp นะครับแล้วก็เติม gauge ไปเรื่อยๆนะครับโอเคธงกลางเราไปธงกลางดีกว่าฟูจิมันจะเข้าธงกลางเดี๋ยวเราไปส่งมันกลับบ้านเก่ากันเถอะ มาเคาน์เตอร์รอแล้วนะไปเลยไปเลยกลับไปเริ่มใหม่นะหนู เอาอยู่ตรงนี้นะครับโดน skill แชงไปเมื่อกี้โอเคออกก่อนออกก่อนจะเติม gauge โอเค ก็รอเคาน์เตอร์ไปครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเติม gauge ไปก่อน ไอ้หลงมาวะสวยเพื่อน ธงสองเหมือนจะยังไม่มีใครเติมนะถ้าผมจำไม่ผิดผมกลับไปเติมก่อนนะเราเป็นโล่คนเดียวนะครับตอนนี้ เรื่อยๆเรื่อยๆ เนี่ยถ้าเขาไม่ได้บวกเราก็ไม่ต้องไปบวกครับเราบู๊ในธงไม่ได้เหมือนคูซันนะครับที่ไปบุกธงก็สามารถเก็บเขาได้นะ โอ้มันบ้าพลังจังวะ ช่างมันครับมันจะทำอะไรก็เรื่องมันครับตอนนี้เราเติมเกจอย่างเดียวพอรอส่งคนกลับบ้านอุ้ยโอ้โหโดนเพิ่ม cooldown ออกธงก่อนออกธงก่อน อุ้ยติดช็อตโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นี่มาแล้ว เคาน์เตอร์ ชึบ โอ้โหไม่โดนนะครับ โอ้โหเจอนิจิเหนื่อยอยู่เหนื่อยอยู่แต่ผมว่าได้โอเค มาแล้วเคาน์เตอร์มาแล้วเคาน์เตอร์มาแล้ว นี่ไงไปนู่นเลยนะครับไอ้ฟี่ ไอ้ฟูจิอีกแล้ว มันมาไม่หยุดเลยเว้ยวิ่งทีมนู้น เฮ้ยกันได้กันได้กันได้สวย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  เดี๋ยวเราเข้าไป เปิดเคาน์เตอร์เหมือนเดิม โดนดิไม่โดนก็ไม่เป็นไรเว้ยไปไป เนี่ยมันปั่นดีนะครับผมชอบตรงนี้แหละ ก็เติมเกจครับตั้งกระจกชึบ เอาไว้กดเคาน์เตอร์ไม่ใช่เคาน์เตอร์กด knockback นะครับเนี่ย ได้อยู่นะครับแต่เราเคาน์เตอร์ไม่สำเร็จนะเมื่อกี้ไม่มี cooldown เล่นว่ะ หุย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  ช่วยหน่อยเพื่อนผมกันไม่ไหวแล้วว่ะโอเคเคาน์เตอร์มาแล้วได้อยู่ได้อยู่รอบนี้ เก็บอาหารดีไหม เฮ้ยเจอนี่ไงไปเลยไปเลยขออาหารได้ป่ะโอ้โหไม่ได้นะครับ อย่างนี้มันพ่นหินใส่เรานะจบเลยนะครับผมว่า ไม่น่าเล่นบูเล่ได้ละเดี๋ยวผมเอาลูฟี่มาดีกว่า เพราะมันเหลือแค่30วินะครับกว่าจะเอาบูเล่ออกมาน่าจะเหลือประมาณ 20 กว่าวินะครับไม่ทันแน่นอนนะกันธงมาดึงธงสู้ดีกว่าต่อยมันก่อนเลยทีนึงขอเน้นๆตรงนี้ว่างตรงนี้ว่างไปแล้วจ้าชืบมาแล้วมาแล้วเปลี่ยนร่างก่อนเดี๋ยวตายครับ ผมไม่ค่อยได้เล่นฟรีนะเล่นมั่วๆก็ขออภัยผมไม่มีไง ดอท โอเค ขอธงแล้วกันนะน้องชาย สบายครับนี่ พลิกเกมด้วยไงต่อยเลยโหไม่ตาย กินนี่กินปูโอเค สำหรับด่านสุดท้ายของบูเร่ก็มีประมาณนี้นะครับคือตัวมันทำได้แค่นี้จริงๆนะครับผม <laughs> ไม่สามารถไปไล่บวกกับทุกตัวละครได้นะครับมันไม่มี damage ที่จะไปบวกกับเขานะครับถึกก็ไม่ได้ถึกมากนะครับ มันเน้นป่วนเอานะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับเล่นได้ก็ เล่นได้ไม่นานแล้วครับก็อย่าไปปั้นเลยนะครับเสียเวลานะครับผมโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ